เตงเขาอยากกินตำเหลาสายบัวกุ้งสดจังเลย
ครับ จุ๊บเองกัน
จุ๊บเองบ่
ได้เลย เดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
เฮ้ย มีพวกกินนำแหน่อีกแล้ว เขาเตรียมของมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย เด็ดไหลบัวจ้า เขามานั่งเปาะๆ อยู่เห็นยัง นี่ นี่ เพียงกันพร้อมนี่เห็นบ่
ใครบอกให้เด็ดเอาเมื่อกี้นี่
What is a เพียง หั่นมะเขือเทศ หั่นมะนาว เดี๋ยวเขาจะตำแล้วนะ
ตำเลย
ใส่พริกแดงจินดา ผงนัว ตำค่ะ ใส่มะเขือเทศ น้ำปลาร้า น้ำตาลเคี่ยว น้ำมะนาว ยั่วค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
จ้า เป็นไง
แซ่บ
แซ่บแล้ว
แซ่บมาก เพราะรักปรุงไปแล้วจ้ะ <laughs> ใส่ไหลบัวค่ะ เม็ดกระถิน ยั่วค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งสดลงไปเลย คนให้เข้ากันจ้ะ ตักใส่จานเลยค่ะ โรยเม็ดกระถินจ้า เสร็จแล้วเมนูตำเหลาไหลบัวกุ้งสด
นี่
แม่ครัวซิมก่อนดีกว่าเหรอจ้า
ยังแซ่บแล้วเนาะ
เบิ่งเด้อเบิ่ง มันต้องแบบอย่างนี้ โอ้ ขออนุญาตหยิบนะคะ คำนี้ โอ๊ย <laughs>
อร่อยมาก
อร่อยมาก จริง
สดหุบแล้วหุบน้ำ
เจอหุบน้ำเด็ด
เออ ว้า
แบบ
บอกเลยว่าเข้ากันมาก
แซ่บมาก